ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ สมเด็จแตกลายงาหลังเรียบนะครับหลวงพ่อกวยปี 2521นะฮะ เป็นพระจัด สั่งโรงงานนะครับมีมวลสารของสมเด็จนะพระสมเด็จแตกหัก ของทางวัดระฆังนะเขาพูดกันอย่างนี้นะครับตามหนังสือนะ และมีจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่มวลสารสวยจริงนะครับรุ่นนี้ สมเด็จแตกลายงานะครับหลังเรียบนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามเอา900นะฮะ900 บาท เหรียญกลมหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี18นะฮะ เหรียญกลมปี18 <coughs> ออกที่วัดศรีวิชัยนะครับพร้อมเหรียญสุกเกษมนะเหรียญสุกเกษมเหรียญทองแดงเนี่ยราคาเกือบหมื่นนะ 8-9 พันนะครับ วันนี้ออกเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ตรงนี้เป็นกระไหลทองนะปกติเจอแต่เนื้อนวะนะครับกระไหลทองเนี่ยนานๆจะเจอ สักเหรียญหนึ่งนะครับไม่ค่อยมีของออกมานะฮะ ปี18อยู่ในซีล น่าจะเป็นซีลเดิมนะครับซีลเก่าละ ซีลรักษาผิวไว้สมัยก่อนนะ เอา500 บาทนะครับปี18หลวงพ่อเกษมไม่แกะนะครับเพราะว่าพระสวยอยู่แล้วนะครับ พระสวยมากนะครับ ปี2518 500 บาทกระไหลทอง สมเด็จพระครูละมูลนะครับวัดปราสาทพิมพ์วัดพระครูละมูลปี06นะครับ ด้านหลังปาดทำธรรมชาติวัดปราสาทนะ เอา600นะฮะ600 บาท พระสูตรหลวงพ่อพินะนะครับ นะพระสูตรหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนี่น่าเป็นพิมพ์กลางนะฮะ เอา600นะครับ600 บาท พระพุทธ ทักษิณมิ่งมงคลปี11นะฮะอาจารย์นำปลุกเสก ตรงนี้ย่อนสวยเอา300พอนะครับ300 บาท เหรียญพระครูหัน พระครูหันรุ่น1ปี15นะครับวัดบางปลา พระครูหันนะครับเอา700นะฮะ700 บาท25 ศตวรรษนะครับบูทคู่นะฮะ25 ศตวรรษ บูทคู่ พิมพ์บูทคู่ไม่มีเข็ม พิมพ์บูทคู่ไม่มีเข็ม เอา800นะครับพิมพ์หายาก เหรียญพระครูวิสุทธิศิลาจารย์วัดศิลาจารย์วง หลวงพ่อวง หลวงพ่อวงวัด มองไม่เห็นแล้วนะ เอา600แล้วกัน หมูเนื้อนวะนะครับ หมูเนื้อนวะ หมูเนื้อนวะหลวงพ่อเปิ่นนะครับเอา700นะฮะ700 บาท พระพรหมหลวงปู่ศรีพิมพ์เล็กวัดสแกปี19นะครับ ต้องเล่นแบบบางๆนะครับ นะต้องเล่นบางๆของแท้เขาจะบางนะครับ ต้องซูมหน่อย พระพรหมหลวงปู่ศรีปี19พิมพ์เล็ก จานเต็มนะครับ เอา600นะครับ600 บาท พระคมชัดมากนะฮะ600 บาท รูปหล่อหลวงปู่แหวนนะครับรูปหล่อปี24นะฮะรูปหล่อปี2524นะครับเอา600นะครับ600 บาท รูปหล่อหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ กิ่งปี2500นะฮะกิ่งสอพัฒนกิจนะครับปี2500เอา500 บาทนะครับ500 บาท หลวงพ่อสี่เข่าใบโพนะครับ ปี21หลวงปู่โตปลุกเสกนะครับเอา700พอนะไวเลย700 บาท พระน่าจะพันกว่านะเอา700กุมารทองหลวงพ่อหลวงปู่หงนะฮะ300 บาทนะครับ ไปครับล้มมวยเลยองค์นี้300 บาทกุมารทองหลวงปู่หงนะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ